พานไหว้ครูปีนี้ทุกคนมีไอเดียดีๆบ้างไหม
เราว่าที่ผ่านมามันก็ธรรมดาธรรมดาเกินไปนะ
ใช่ใช่ใช่
เด็กๆ ถ้าอยากทำพานไม่ธรรมดามาทำพานเล่าเรื่องกับยายไหม
คุณยายครับ พาเล่าเรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
ได้สิอ่ามาลองดูนะ ต้นไม้ทุกต้นดอกไม้ทุกดอกมันมีเรื่องเล่าของมัน
ไม้หนึ่งมีนาทำไมเราต้องใช้ใบตองแห้งด้วยล่ะ
เพราะคุณยายบอกว่าใบตองแห้งเป็นภูมิปัญญาที่สามารถนำมาใช้ได้โดยไม่ต้องเด็ดจากต้น
และไม่ต้องทำลายธรรมชาติด้วย
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณครู
ว้าวเด็กๆมาไหว้คุณครูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมาทางนี้เลย ว้าวพานของพวกหนูสวยจังเลยลูกเป็นพานรักโลกเลยนะเนี่ย
หนูอยากให้พานนี้เล่าเรื่องครูในธรรมชาติด้วยค่ะคุณครู
โอ้ดีจังเลยธรรมชาติยังไงเหรอคะ
พานนี้พวกหนูทำมาจากหญ้าแพรกและดอกเข็มที่คุณครูสอนค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
ใบตองแห้งที่เก็บมาจากสวนคุณยายครับ ดอกบานไม่รู้โรยคือการที่ไม่ลืมพระคุณครูครับ พวกหนูอยากให้คุณครูรู้ว่า พวกหนูจะไม่ลืมคำสั่งสอนของคุณครูครับ
โอ้ดีจังเลยขอบใจมากนะเด็กๆนะ ดีมากเลยรู้ไหมลูกพวกหนูรู้ไหมว่าสิ่งที่พวกหนูทำน่ะไม่ใช่แค่สืบสานประเพณีไหว้ครูแต่มันสืบสานหัวใจของการไหว้ครูด้วยรู้ไหมครับ เด็กๆรู้ไหมคะการไหว้ครูไม่ใช่แค่การยกพานมาแล้วพนมมือแต่เป็นการหยุดหัวใจทั้งดวงเอาไว้ที่พานไหว้ครูเพื่อระลึกนึกถึงพระคุณของคุณครูที่สั่งสอนให้เราเป็นคนดีให้เราอ่านออกเขียนได้ วันนี้พวกหนูไม่ได้มาไหว้ครูแค่ด้วยมือนะคะพวกหนูมาไหว้ครูด้วยหัวใจค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูน่ะมีอยู่หลายแบบนะคุณครูที่เป็นตัวตนแบบนี้คุณครูที่เป็นธรรมชาติสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็ล้วนแต่เป็นคุณครูที่สอนเราทั้งนั้นเลยนะคะแม้กระทั่งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตก็ยังเป็นบทเรียนให้เราก็เรียกว่าเป็นคุณครูอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ยายบอกว่าธรรมชาติคือครูคนแรกของเราและหนูคิดว่าการไหว้ครูไม่ใช่แค่พิธีแต่คือการไม่ลืมคนที่สอนให้เราได้รู้จักชีวิต
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โล จึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต